คุณผู้ชมครับอันนี้เนี่ยขอดูข่าวเรื่องนี้หน่อยจิตดีเธอต้องเล่าเพราะเธอเป็นแม่คน
ค่ะ อืม
มันเป็นยังไง
เหตุการณ์นี้นะคะ มีคนได้ยินเสียงแว้แว้คล้ายๆคิดว่าแมวร้อง มองหาเสียงไปไปเจอกองขยะนี่ค่ะ
จิตดีเดี๋ยวเดี๋ยว แมวร้องแวะแวะ
เขาบอกเขาคิดว่าแมวร้องไง
อ๋อ
เงี้ยวแง้วอ่ะเอาแง้วแง้ว
นึกว่าแมวร้องแวะแวะ
พ่อแม่ทิ้ง
นี่นี่ดู
นี่
ได้ไงเนี่ยโอ้โหใจจริงเลย
คลิปค่ะ
ครับเดี๋ยวก่อนที่จะให้ดูคลิปประเด็นอย่างที่จิตดีบอกได้ยินเสียงเหมือนแมวในถังขยะ
ใช่
แล้วปรากฏว่าไปเปิดฝาถังขยะไปเจอเด็กน้อยโชคดีเด็กไม่ตายนะ
ค่ะ
แล้วผู้ชายคนนี้อุ้มเด็กออกมาจากจากถังขยะ
ใช่
ลองฟังเสียงพี่ผู้ชายคนนี้หน่อยตอนเจอเด็กแล้วด่าว่าแม่เด็กทำไมอาเฮียขนาดนี้
อืม
หวยที่นึกพ่อแม่ที่ไหนทิ้งมาทิ้งถังขยะน่าสงสารจริงๆเลย
ลืมตาดูหน่อยดิ ลืมตาดูกันหน่อยดิ
อืม พ่อแม่ทิ้งได้ไงเนี่ยโอ้โหใจจริงเลย ดูเนี่ยมาทิ้งถังขยะเนี่ยลืมตาสิลูก
น่นั่นลืมตาดูแล้ว ดูดิใครช่วยชีวิตดูหน่อยสิ
โอ้ขอให้ถูกหวยทีนะลูกนะ
ดูหน่อย
โอ้น่าสงสารดูดิ
ให้โทรหาแม่ดิให้แม่ดูหน่อยดิ
คนไทยเราช่วยด้วยใจแต่ขอถูกหวยทีนะลูกนะไหนๆป้าก็ช่วยหนูรอดตายแล้วเนี่ยนะ
อืม ค่ะ เออ เออ
คุณผู้ชมไหนดูภาพภาพอื่นๆหน่อยฮะถังขยะฮะที่เจอเด็กฮะคุณผู้ชมเรื่องนี้มันสะท้อนเรื่องราวสังคมนี่ฮะ
อืม
เอาเด็กโยนลงถังขยะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมว่าตอนที่เขาไปเจอเด็กเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางด้านของผู้พบเด็กคนแรกคือพี่วิชัยติยบุตรคนที่อุ้มเด็กออกมาจากถังขยะพี่วิชัยก็บอกเลยตอนแรกเนี่ยคิดว่าแมวจู่ๆพอก้มลงไปเอ้าเห็นขาเด็กโผล่ออกมาครับ
ใช่
แล้วตอนนั้นคุณผู้ชมน้องคนนี้โดนขยะปิดหูปิดจมูกหมดนะฮะ
หนอนยั้วเยี้ยด้วยค่ะ
โอ้โห แล้วน้องคนนี้พูดง่ายๆคือดวงแข็งอะถูกไหมฮะ
อืม ใช่
น้องจะต้องบอกว่าดวงแข็งจริงๆเพราะดูถังขยะ
อื้อฮือ
สกปรกมาก
อืม
แล้วแม่เด็กมันทิ้งลูกมันได้ยังไงขนาดนี้มีเสียงของพี่วิชัยตอนที่เจอเด็กด้วยครับลองฟังเสียงพี่วิชัยครับ
อ๋อผมได้ยินเสียงร้องทีแรกครับ
อืมพี่อยู่ตรงไหนครับ
อ๋อผมอยู่แถวท้ายรถเนี่ยนะครับ
ท้ายรถเนาะ
เตรียมของจะออกไปเที่ยวข้างนอกอยู่
ได้ยินเสียงร้องแรงไหมพี่
ได้ยินเสียงร้องร้อง ก็ประมาณประมาณหนึ่งนะครับ
ครับ
ผมก็เอะใจคิดว่าเสียงแมว
ครับ
ก็เดินมามาเรื่อยไม่ใช่แมว
ครับ
แต่มันอยู่ในถังขยะน่าจะเป็นเด็กผมเข้าใจอย่างนี้นะ
ครับ
ผมก้มหัวส่องไปดูแล้วเจอขาเด็กกับผ้าเขาก็คุม
คุณผู้ชมครับแล้วดูสภาพเด็กดีเด็กน่ารักมากเลยเป็นเด็กทารกเพศชายแรกเกิด
อืม ใช่
คุณผู้ชมฮะสายสะดือเหมือนยังพันอยู่เลยปรากฏว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับเจอแม่เด็กแล้วนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ทางเจ้าที่ตำรวจเขาไปเอาตัวแม่เด็กมาชื่อว่านางนันเทศซานนี่ฮะเป็นชาวพม่าสภาพก็คือนอนเลือดตกอยู่ในห้อง
ตกเลือด
เออตกเลือด
อืม อายุสิบแปดเอง
คุณผู้ชมฮะโอ้ยตายแล้วแม่ลูกอ่อนเลยแล้วถามนางนางนันเทศเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม
ปรากฏว่านางนันเทศอ้างว่าตอนแปดโมงเช้าตัวเองคลอดลูกในห้องพักคิดว่าลูกตายแล้วเลยเอาลูกไปโยนถังขยะ โดยเบื้องต้นล่ามเนี่ยนั่งคุยคุยกับนางนันเทศเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจเนี่ยเขายังจับไม่ได้เขาก็เลยต้องพานางนันเทศเนี่ยคุณผู้ชมฮะไปส่งโรงพยาบาลเพราะตกเลือดเยอะมีเสียงจากล่ามนะฮะที่คุยกับยายแม่เด็กเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
ไม่รู้ครับ รู้ท้องก็ไม่รู้
อ๋อไม่รู้ว่าตัวเองท้อง แล้วตอนเอาไปทิ้งอ่ะเอาไปยังไง
เอออามาบลูที่เท่าไรกันเลย
အမေအမေက
แม่เอาไปเทครับ
อ๋อแม่พาไปทิ้งอืมแล้วเขาไม่รู้หรือว่าน้องยังมีชีวิตอยู่
ไม่รู้ครับ
นึกว่าน้องเสียแล้ว
แม่แม่บอกว่าคนนี้แม่อยู่
อ่า
แม่บอกว่าเอาไปทิ้งห้าใจออกห้าใจไม่ออกเขาไม่รู้เอาไปทิ้ง
อ๋อ นึกว่าเด็กเสียแล้วเด็กหายใจไม่ออกก็เลยไปทิ้งก็แปด
ครับ
คุณผู้ชมครับอันนี้เดี๋ยวตำรวจต้องสอบอีกทีนึงว่าจะเอาผิดอะไรยังไงนะฮะ